สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาเดือนตุลาคม นะคะครึ่งหลังนะคะต้องบอกว่าเป็นครึ่งหลัง ในคลิปนี้เราผูกดวงวันที่ 24 ตุลาคม เพราะว่าดาวย้ายหมดแล้วนะคะดาวย้ายไปเป็นกระจุกในเดือน ลัคนาราศีตุลเนี่ยเขาจะเจอเต็มๆนะคะแต่ดาวย้ายเข้าไปอยู่ในราศีตุลนั่นเอง สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมังกรราศีกุมและก็ราศีมีนนั่นเองนะคะเรามาวิเคราะห์กันว่า เราจะเตือนอะไรสำหรับคน3ราศีนี้นะคะว่าจะต้องระวังอะไร มีแนวโน้มที่จะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะคะเริ่มต้นที่คนลัคนาราศีมังกร คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะ ดาวเป็นกระจุกอยู่ในเรือนกัมมะแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องการงานมีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงแล้วไม่เกิดปัญหามันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็งานกับบ้านเนี่ย กับครอบครัวเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาพร้อมๆกันได้ด้วยนะคะอันนี้สิ่งที่ต้องระวัง หรือไม่คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะซ่อมรถซ่อมบ้าน แล้วก็ปรับเปลี่ยนงานด้วยในขณะเดียวกันโอ้โหมันประเดประดังมานะคะ ระวังการใช้จ่ายเงินกับสิ่งเหล่านี้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือคนลัคนาราศีมังกรนะคะสำหรับคนโสดคนที่มีคนคุยก็อาจจะพบรักในการทำงาน แต่ก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าได้รับกระแสจากดาวราหู ก็เข้ามาก็จะต้องดูบางทีปิดบังซ่อนเร้นอะไรเราอยู่ นะคะไม่เปิดเผยหมดดูให้นานๆแค่นั้นก็ปลอดภัยนะคะอันนี้คือคนลัคนาราศีมังกรนะคะต่อไปนะคะลัคนาราศีกุม คนลัคนาราศีกุมมีโอกาสเดินทางมีโอกาสเปลี่ยนแปลงพัฒนา เกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสาร การ ทำอะไร ประสานงานการพูดการจาต้องระวังการผิดพลาดนะคะการผิดพลาด โดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารเอกสารสัญญาเนี่ย ระวัง นะคะคนราศีกุมระวัง มันจะผิดพลาดได้ง่าย การเดินทางก็อาจจะติดขัด คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะแต่คุณก็ต้องระมัดระวังนะคะก็จะมี การติดขัดกันไม่ราบรื่นเท่าที่ควรอันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็นสำหรับคนลัคนาราศีกุมการใช้วาจากับคู่ครองคนรักก็ต้องระวังด้วยนะคะสำหรับ คนราศีกุมหรือคุณก็มีโอกาสที่จะพบรักแบบไกลๆได้เหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างว่านะคะก็คือยังต้องเป็นช่วงที่ต้องค่อยๆดูกันอย่าไปตกลงปรงใจแบบ 100% ให้เผื่อใจไว้นะคะสำหรับสายโสดหรือว่าสายที่กำลังดูคนรักก็มีโอกาสพบรัก ทางไกลได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ก็ต้องระวังก็เหมือนที่บอกดูไปนานๆนะคะถึงจะปลอดภัยนะคะอันนี้คือคนลัคนาราศีกุมราศีสุดท้ายค่ะคือราศีมีนราศีมีนนี้ต้องระวังอะไรนะคะคนราศีมีนนี้ได้เปรียบตรงมีพฤหัสกุมลักษณ์นะคะก็ยังดีหน่อย ดาวศุภเคราะห์ใหญ่กุมลักษณ์อยู่ ระวัง เรื่องสุขภาพร่างกาย นะคะ การเสียเงินเสียทองไปกับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็ ระวังการมีปัญหากับคู่ครองคนรัก ได้ด้วยนะคะอันนี้แล้วก็ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับหุ้นส่วนได้ด้วยเช่นกันขัดแย้งกันเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์อย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็น ในด้าน ครอบครัว แล้วก็อาจจะมีความห่างเหินกันไปบ้างนะคะอันนี้ก็ต้องระวังอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่แต่ละคนก็ไปโฟกัส งานของตัวเองเยอะหน่อยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องระวังการใช้คำพูดคำจาคำพูดคำจาคุณอาจจะไม่ได้เกิดผลดีกับคุณเท่าที่ควรนะคะก็คือคุณอาจจะพูดไปแล้วเขาก็ ไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณสื่อสารและเกิดปัญหาเกิดความโกรธนะคะ มีการเคืองกันนะเคืองกันกับคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่มองเห็นก็คือต้องระวังเรื่องการ ทำสัญญาได้ด้วยนะคะเอกสารสัญญาก็ไม่ได้เกิดผลดี คำพูดไม่ค่อยให้คุณนะคะในช่วงเนี้ยนะคะเพราะตกมรณะนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็นสำหรับคนลัคนาราศีมีนก็เตือนกันไว้ค่ะเราจะเตือนกันอันไหนที่ดูแล้ว น่ากลัวหน่อยก็ให้ระมัดระวังหน่อยในช่วงเดือนเนี้ยนะคะแล้วเราก็จะปลอดภัยนะคะก็เป็นข้อควรเตือนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ